สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับในคลิปนี้จะพาไปลงแกเรตบอส บีนาเกราะฟ้านะฮะ ก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะ บอกก่อนว่าอาจจะมี RNG ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีครีไม่ครียังไงเดี๋ยวผมตัดไปรันที่ผมผ่านเหมือนเดิมนะครับไปเจอตรงนั้นครับ ถึง buff คาโยโกะให้คุโรโกะนะครับ แล้วก็ คุโรโกะใช้ skill ล็อกค่าคอร์ส5นะครับ คิโรโกะลด เกาะ ลดความเร็วลงนะครับ เอาวาคาโมะยิงที่5เกือบ6แล้วก็ buff ฮาเระกับคาโยโกะให้ จากนั้นรอค่าคอร์ส เกือบ5นะครับ เนี่ยประมาณ5 buff ให้ วาคาโมะแล้วก็ยิงต่อได้เลยนะครับ จากตรงนี้ก็คุโรโกะใช้ skill นะ ตามด้วยฮิโรโกะนะครับ ทีนี้วน skill นะ ปล่อยให้ฮาเรใช้ skill พื้นฐานไปนะครับเราก็เอาฮายโกะ buff ให้วาคาโมะไปก่อน ตามด้วยวาคาโมะก็ buff ฮาเรให้วาคาโมะต่อนะครับ อันนี้ก็ จบแล้ว เป็นอันจบนะครับ นี้ยิงธรรมดาจนบอสตายนะ แล้วตะกี้จะปั้น buff เอาไว้เผื่อว่าบอสมันไม่ตายนะ ในกรณีที่บอสไม่ตายก็คือปั้น buff แล้วก็วน skill ประมาณเดิมนะครับ เอา damage จากวาคาโมเป็นหลักนะ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีทุกคนครับ